เช้าเช้าอย่างนี้สีหมอกหายไปไหนนะ ที่กรงก็ไม่มี ไหนดูสิว่าเขาไปไหน อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มีครับ อืมบ้านน้อยเขาก็ไม่มี อยู่แถวไหนนะ ตามหาซะหน่อย เอ๊ะ อยู่ไหนเอ่ย ไม่มี เอ๊ะไม่มีเลย ตามหาก่อนตามหา หรือว่าจะมาเล่นดินแถวนี้ วาย นั่นไงครับโอ้โหเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วตามไปดูสิ อ้าว อ๋อสีหมอกชอบสิ่งนี้ โอ้โห น่า เขาอยากมาเล่นดินครับ สีหมอก ว่าไง โอ้ชอบสิ่งนี้ยิ้ม ชอบชอบใจ หนูชอบดินครับ โอ้โห แล้วก็ไม่บอกกันว่าอยากมาเล่นดิน อืม ดู
จากนอนมันเย็นยังมันต้องเว้นยังก็
เอ่อ
บัดยังก็แรงก็อาบน้ำให้มัน
อยู่สะอาดสะอาดไม่ชอบนะครับ ผมมักเกลียดขี้ดินครับ ความสุขโอ้หลับตาเคลิ้มเลยไม่สนใจเลยครับเนี่ย โอ้ยไม่สนใจเลย โอ้โห โอ้ยมักจังซี่กับบ่บอกเบิ่ง เรื่องสภาพครับ บ่ค่อยดื้อ มันเย็นซั่นแหล้วเนาะยามเช้าเนาะเกียกดินทรายนอนเฉย
เรื่องแรกมันก็ นอนจังที่แล้ว
อืมเบิ่ง โอ้ จังได๋สีหมอก สีหมอก โอ้ บ่ขานเลยว่ายิดอิ่มซิมเลยเออเยี่ยมมียิ้มมียิ้มมียิ้มมุมปากทำเป็นงอนทำทำเป็นไม่สนใจกลัวเข้าบ้าน กลัวได้ไปนอนกรงครับ เยี่ยมสีหมอกนั่น ไอ้บ่มื่นตาเลย ไอ้ยะ
บ่บอกน้ำหมาหลาย
สีหมอก เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งทำท่าบ่ได้ยินเบิ่งหลับตา โอ้โหเจ้าเล่ห์นะเราเนี่ย เฮ้ย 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 อุ้ย
เย็นยังว่ามัน
เฮ้ย ทำท่า เฮ้ย รับเสย
หอดยังมาแรกก็ลากมันลากแล้วก็
เฮ้ย เบิ่งครับ
หมอว่าให้อาบ
เออ เสยครับ อืม เอ้ย เอ้ย ตื่น ทำ ทำเป็น ทำเป็นครับ ทำเป็น บ่สนใจ อ้าว อ้าว มุด กวน กวนมุด เอา เอาหมองไม้อีก อุ้ย สร้างเปลี่ยนแนวนี้ เอา สะดวกแบบนี้ โอเค รู้เรื่อง ไปดีกว่า งั้นให้เธออยู่ตรงนี้แล้วกัน